สวัสดีค่ะ อยู่กับหัวหน้าจร๊ยนะคะวันนี้ โอ้โห เป็นยังไงคะผลงาน <laughs>
อะไร
ฮะ นี่ค่ะ ผลงาน หื
ผมฟังนู้นนี่
เสริม เอาดินไหนกับไหนไปเสริมล่ะนี่
อ๋อกล้วยกล้วยเออ รถแนวเฮ็ดพอดีว่ะ
แต่ละคน
บอกว่า เอาไว้หนูเล่นเขาไปอยู่ กระดุยถือมอไซค์กระดุย ตามเชือบ
สตาร์ทไม่ติด สตาร์ทไม่ติดแล้ว
ฮะ เอารถไถไปเก็บก่อนไป เย็นแล้ว
วันนี้หัวหน้าย้ายแคทกลับบ้านเหรอคะ
ครับ
ดูน้องๆทำ โอ้โห นี่ค่ะคืองานสระ ฉบับเต็มของหัวหน้าจร๊ยCATซิ่งนะคะ อ่าสระลูกนี้หัวหน้าจัดเต็ม เนาะงัดทุกงัดทุกทุกทุกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ งัดทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียนมานะคะ โอ้โหเราใช้เวลาไป สิบสี่วัน เนาะ ตั้งแต่โอ้ นี่ วันนี้เราพาดูภาพมุมสูงของ อ่าฝีไม้ลายมือของหัวหน้าจร๊ยนะจ๊ะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋า นี่ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะห้าโมงเย็นแล้ววันนี้หัวหน้าบอกว่าเอาน้องแคท กลับบ้านในรอบ สิบสี่วันสิบสี่วันนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะสิบสี่วัน นะน้องแคทมาแล้วไป เดี๋ยวเราไป ไปยืนฝั่งนู้น แต่พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มาน่าจะมาอีกนะคะ น่าจะมาอีกอยู่ โอ้โห ดู ดูดินต้องแท็กพี่โอ้ย อะไรเนี่ย น้องแคทเราจะกลับบ้านส่วนรถไถรถไถจะ ยังอยู่ที่นี่ก่อนนะคะทุกคนค่ะยังอยู่ที่นี่ก่อนเพราะว่ายังไม่ยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย เนาะ เดี๋ยวเราก็ พรุ่งนี้น่าจะได้มาที่นี่อีกหนึ่งวันเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันที่ งาน งานสระนี้นะคะทุกคนค่ะ อ่ะ ส่วนเจ้าเทรลเลอร์คันนี้เนาะพี่ช่างใหญ่พี่ช่างเบิ้มกับพี่ช่างแจ็คก็ช่วยกันซ่อม มันมีส่วนตรง หลายตรงอะแต่เจ๊เพิ่งบอกไม่ถูกนะ แต่รู้แต่ว่าหลายตรงมากที่ที่ต้องสับเปลี่ยน แล้วก็ใส่ใหม่ บันไดตอนนี้ไม่ต้องใช้ให้ตาต้าดึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไม่ต้องใช้ตาต้าแล้ว เพราะว่า อ้าว ทำไมมันหลวม เห็นอยู่ อ้าว ไม่พ้นตาต้า ไม่พ้นตาต้าค่ะ เจ้าแมวยักษ์มีความจำเป็นที่จะต้องมาขึ้นเอ่อ ขึ้นเหยียบเทรลเลอร์อยู่บนถนนดำนี้นะคะด้วยเหตุผลคือตรงที่ รถหกล้อจอดนะคะมันเป็นดินใหม่แล้วก็ ขึ้นเหยียบยังไม่ได้เนาะแล้วทางด้าน ตรงที่แมคโครขึ้นมาเนี่ยค่ะมันชันมันชันแรงไปเนาะก็เลย มันขึ้นไม่ได้ เลยต้องมาขึ้นบนถนนเนาะ ทุกคนค่ะ อ่าน้องแมวยักษ์กลับบ้านเราแล้วได้เวลาแล้วเนาะอยู่ที่บ่อสิบสี่วันพอดีพอดี โอ้ย อ๋อปิกอัพปิกอัพปิกอัพ โอ้ยเนาะ เราค่อยช่วยโบกเขาด้วยเนาะ เห็นไหมคะ เรียบร้อยดี โอเคกลับบ้านเราแล้วนะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ที่บ่อสามไร่สายโทรสิบอีกนะคะทุกคนคะ บ๊ายบายไปก่อนนะ เด็กๆก็ อยู่นู่น ซื้อเบียร์ไหมเบียร์ ตาตาเอารถไถไปเก็บนะคะแล้วก็คันเหลืองอยู่นี่เขียวมิ้นหัวหน้าออกไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักจ๋าสวัสดีค่ะ